สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนถูกครูหมอหนังตะลุงเข้าสิงนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าหนังตะลุงคืออะไรสำหรับคนภาคอื่นนะครับ หนังตะลุงก็คือการแกะสลักหนังวัว แล้วทาสีเคลือบ น้ำมันแบบนี้นะครับ หรือบางทีเขาก็ใช้สีผสมเหล้าขาว แล้วก็เป็นการเล่นผ่านเงาครับ หลังโรงจะมีไฟดวงหนึ่ง ซึ่งเขานิยมการเล่นมากๆในภาคใต้ โดยเฉพาะในจังหวัดพัทลุงครับ บาบาบามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ เรื่องนี้อ่ะผมเคยได้ยินมาครับพ่อพ่อกับแม่ผมเคย เล่าให้ผมฟังอยู่ว่าในสมัยที่ผมยังสามขวบเนี่ย คือตอนนั้นอ่ะ พ่อไม่อยู่ครับพอดีว่า พ่ออ่ะเป็นลูกคู่หนังตะลุงครับพอดีว่าพ่อผมอ่ะเป็นคนที่ต้องตีทับบนโรงหนังตะลุง เพื่อนอาจจะสงสัยนะคะว่าทับคืออะไรทับคืออันนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูครับ อ่ะอันนี้นะครับเขาเรียกว่าทับนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องห้าของหนังตะลุงนะครับก็เครื่องหนังตะลุงห้าเครื่องก็จะมีปี ชิง กลอง โมง และก็ทับครับ ไม่มีกลองชุดไม่มีเบสนะครับเป็นแบบนี้วันนี้เรื่องมีว่าเจ้าภาพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ อำเภอพนมที่ตำบลคลองสุขนะครับเขาบ่นเลยว่าถ้าเออแต่ถ้าลูกชายได้บวชเมื่อไหร่ เขาจะจ้างหนังตะลุงมาเล่นเป็นเป็นโรงเล็กๆครับ และคือเขาเขาจะต้องตัดเหมยครับเหมยก็คือการแก้บนอย่างหนึ่งของหนังตะลุงครับ ก็คือการจะมีการแสดงเรื่องรามเกียรติ์แบบนี้ครับ ซึ่งผมจะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับการเออเหมยก่อนนะครับ เหมยก็คือก็คือการบนบานหนังตะลุงอะครับซึ่งก็จะมีการแสดงเรื่องรามเกียรติ์จะมีการกรวดน้ำและก็จุดประทัดนะครับผมนะ นี่ก็เป็นคร่าวๆที่ผมเอามานะครับผมนะ มากันที่เรื่องเล่าต่อครับก็คือขณะนั้นอ่ะพ่อกับลูกคู่หนังตะลุงแล้วก็นายหนังตะลุงอ่ะไปนั่งกินข้าวกันกันอยู่ในในเต็นท์นั้นซึ่งโรงหนังมันจะตั้งอยู่ในเต็นท์นั่นแหละครับ ซึ่งก็คือเหตุได้ได้คือมีมือปี่คนหนึ่งอะครับ เขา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 ได้ไปคุยกับเจ้าภาพว่าว่า ว่าเขาบนตั้งแต่เมื่อไหร่เขาเขาบอกว่าเขาบนมายี่สิบห้าปีแล้วครับ ก็เพราะก็เพราะว่า เออก็เพราะว่าก็คือยี่สิบห้าปีที่แล้วเขาบนบานว่าลูกชายได้บวชไง และเขาไม่ทำและเขาไม่ทำให้ เขาก็มีอาการปวดหัวมากๆเหมือนสมองจะระเบิดแล้วก็เขาเขาต้องส่งโรงพยาบาลใหญ่เลยครับในเมืองสุราษฎร์ธานีครับ ซึ่งคือหมอก็บอกว่า งดอาหารสามารถกินน้ำได้เขาบอกว่าอาจจะเป็นเนื้องอกชิ้นอย่างใหญ่เลยนะครับผมนะ เขาก็เลยต้องมาตัดเหมย ตอนนั้นตอนนั้นก็แสดงเรื่องรามเกียรติ์กรวดน้ำจุดธูปเทียนหน้าหิ้งพระ และก็ ทำการจุดประทัดเรียบร้อย เป็นการ ติดสินบนหนังตะลุงนะครับผมนะ ซึ่งก็คือถ้าถ้าเป็นขุมหมอโนราครับเขาจะมีลางมาบอกก่อน แต่ถ้าขุมหมอหนังตะลุงไม่บอกครับ ก็คือก็ก็ก็คือแบบหกล้มแล้วหกล้มเลยตกต้นไม้แล้วตกต้นไม้เลยรถชนชนเลยแบบเนี้ยครับ ก็คือเรื่องที่ผมเล่าเมื่อกี้มันเป็นความเชื่อสุดส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็วันนี้ขอไปเลยครับ ขอบคุณครับ